นี่
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางบ้านเด้อ
ทางบ้าน ครับ
มื้อนี้เป็น EP ที่2พี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอีก เป็น EP ที่2มาถามรอบแรกเป็น EP แรกเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ด ร่อง
แปลง
ร่องปลูกแตงอยู่ครับพี่น้อง
แปลง
บัดนี้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิพาแนะนำไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิพาย่างเบิ่ง แปลงของพ่อทูนเด้อครับเด้อ อ่ะไปเฮา พาย่างเบิ่ง แตงเป็นจั่งใดครับแตง
นี่แหละครับ อันที่มาเบิ่งมื้อ ที่เตรียมแปลงแล้วบัดนี้ก็ได้ลงเม็ด
ครับ
ปลูกแล้วมันก็ได้เกิดแล้วเด้ครับบัดนี้
นี่เด้อครับนี่เด้อครับนี่กำลังเกิดเป็น
เป็นต้นน้อยน้อยอยู่
ต้นน้อยครับเป็นต้นน้อยๆอยู่ครับ
ใส่ ไอ้หลุมละ2ต้น 2 เม็ด
หลุมละ 2 ต้นเด้อพี่น้องหลุมละ2 ต้น
นี่นะครับ ตามเห็นนี่แหละครับ
2ต้น3ต้นพี่น้อง
2-3ต้นก็ได้
นี่ครับนี่เดี๋ยวเพิ่นพาย่างเบิ่ง แปลงนี่เป็น EP ที่2
อันนี้การ พอมันเกิด ต้นน้อยแล้วเราก็ให้น้ำ
ครับ ให้น้ำมาจากไสครับให้น้ำนี่
ครับ พยายามให้น้ำบ่ให้ต้นมันตายนะครับ
ครับครับครับผมบ่ให้ต้นมันตายเนาะครับเนาะ
คือเลี้ยงไว้ให้เขาใหญ่
ครับครับ
ไปเรื่อยๆนี่ละก็บ่เบิ่งนำว่าอย่าใส่น้ำหลาย คันใส่หลายมันสิ
ใช้ระยะเวลาจักมื้อครับนี่มันเกิด เป็นต้นน้อยขึ้นมานี่
เป็น 3มื้อครับ
3มื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ FC ทุกบ้านทุกท่าน
สาม อันนี้ได้ที่เห็นอยู่นี่ก็
เข้ามาติดตามได้เลยครับเข้ามาติดตามได้เลย
ประมา
เข้ามาเบิ่งได้เลยครับ
ณ5มื้อแล้ว
เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ ประมาณ5มื้อเด้อพี่น้อง <coughs> ครับครับ
คือออกมันสิออกใบเลี้ยง ครับก็เริ่มมีใบแท้อยู่ต้น กำลังออก
นี่ครับนี่ครับ
กลางๆ
กำลังออกเป็นใบแดงใบหยังเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอา
นี่
นี่ครับ
ตัวกลางนี่
ครับครับ เดี๋ยวเพิ่นจะพายางไปเบิ่ง
นี่ก็รอไปอีก
เรื่อยๆพี่น้อง
ถ้ามันออก ใบแท้แล้วก็ เราก็เริ่มฉีดฮอร์โมนให้มัน
เริ่มฉีดฮอร์โมนเด้อพี่น้องเด้อ
โตใบ แท้นี่
ฉีดฮอร์โมนไปเรื่อยๆ
ครับ
ตามระยะของ ต้นแตงพี่น้อง
ครับ ก็อีกประมาณ จักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละผมสิฉีดฮอร์โมนแล้ว
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ ได้แต่งต้นซ้ำนี่แล้ว
ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเขามาติดตามได้เลย
แล้วก็ฉีดฮอร์โมนให้ใส่ปุ๋ยได้
ครับครับ
ครับ
ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยได้
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับก็สิเริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว
ก็สิเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ ปุ๋ยใส่
อีกโดนบ่ครับนี่ที่ได้ใส่ปุ๋ย
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับต้นซ้ำนี่เหรอ
อีกอาทิตย์หนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องอีกอาทิตย์หนึ่งเขามาติดตามได้เลยครับ
มันเริ่ม มันสิเริ่มออกใบอัน นี้ใบแท้ใบค่ายมันนี่
ครับครับ
ใบแท้นี่
นี่ผมมีถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเป็นใบแทะใบค่ายมันข้างในเด้อครับ
กลางๆนี่ ครับ
นี่ครับ
ถ้าเห็นใบนี้ออกก็คือเริ่มสิใส่ปุ๋ยแล้วครับ
ครับครับ
อยู่กลาง
นี่ครับเจ้าของเพิ่นพายางเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งสวนไปเรื่อยๆครับ
นี่ก็เฮ็ดบ่หลายดอกครับเฮ็ด 16 แถว
16แถวเด้อพี่น้อง16แถว
ครับ
เพิ่นเฮ็ดมานี่16แถว เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปี
ความยาวก็ประมาณ40เมตรแถวหนึ่ง
ความยาว 40เมตรเด้อพี่น้อง
ครับ
40เมตร
ความยาวของแถวแตง
พี่น้องแฟนคลับ FC
ก็เกิดดีนะ
ครับ
เราต้อง
บำรุงหยังแหน่
ถ้าปลูกที่แล้วเราต้องเฮ็ดไอ้ ต้นเพาะไว้อยู่
แม่นครับ
ไว้ถ้าสาม
ครับ
หลุมใดที่มันบ่เกิดแต่ว่ารอบนี้มันเกิดดีบ่อาจสิบ่ได้สามนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้
รอบนี้งามพี่น้องรอบนี้งามเกิดงามครับ
ใบเลี้ยงก็ใหญ่ ใบเลี้ยงก็ใหญ่ดี
ใบเลือดก็ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยใบเลี้ยง นี่ครับ
ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ นี่ครับ นี่ผมให้เบิ่ง
ให้น้ำตอนแลงนี่ล่ะ
ให้น้ำช่วงแลงเด้อพี่น้อง
3โมงแลง
ประมาณ5 โมงแลง
3โมงแลง
3 โมง
บ่าย 3
3 โมงเด้อพี่น้องเพิ่นให้น้ำ3 โมงแลง
ครับ ให้น้ำแตงได้
ครับครับ
ครับ
ผมก็บอกผิดขอโทษขออภัย
เฮาก็
คอมเมนต์มาเลยเด้อครับคอมเมนต์มาเลย
เบิ่งดินนำที่เฮา ให้น้ำสายน้ำหยดว่ามันแฉะบ่
ครับครับ
ก็ควบคุมไปนำ
ครับ
คันมันแฉะหลายมันก็ สิเฮ็ดให้ต้นแตงเราตาย
ครับ
ได้เราก็เบิ่งนำเบิ่งต้นแตงเบิ่งดินนำ
ครับครับครับ เบิ่งต้นแตงเบิ่งดินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็สนใจก็เข้ามาติดตามเด้อครับเด้อ
บ่แม่น ว่าใส่ก็ใส่หลายจนมันท่วมมันหยังจั่งซี้
ครับ
สังเกตเบิ่งนำ
สังเกตเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งหลุมแต่ละหลุมความซุ่มของมัน
นี่ครับ
ดินมันซุ่มจั่งใด
พี่น้องหลุม
คันดินมันซุ่มอยู่เราก็
นี่ครับดินซุ่ม
บ่ให้หลาย
ดินซุ่มอีหลีครับพี่น้อง ซุ่มแห้งพี่น้อง
ซุ่มอันซุ่มหลายก็ บ่ได้
ซุ่มหลายก็บ่ได้อีกเนาะครับเนาะ
บ่ ใส่น้ำ ก็กล้าว่าใส่น้ำ อย่าสะเร่งน้ำ
ครับ
เราก็ เบิ่งเอา
ก็บ่ต้องเร่งน้ำแห้งนะครับเนาะ ก็บ่ต้องเร่งน้ำแห้งปานใด
เบิ่งความพอดีของมันนี่ล่ะหน้าดินของหลุมนี่ซุ่มพอดี
ให้ความพอดีเลย ครับครับ เดี๋ยวพา
แต่คันมันแห้ง
ย่างทัวเด้อพี่น้องเด้อ
เกินก็ แห้งหลายเราก็ ใส่ ช่วงเว้นก็ใส่ได้เดะคันมันแห้ง
ถ้าแห้งกลางเว้นก็ใส่ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง
ถ้าเบิ่ง ถ้าหน้าดินแห้ง
ครับครับสนใจมากก็เข้ามาติดตามเลยเด้อครับเข้ามาติดตามได้
เราก็ปล่อยน้ำได้ ก็บ่เป็นหยังก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
ครับครับครับ
ที่ว่าคันดินมันแห้งหลายจั่งซี้คันเราบ่ถึงเวลาใส่3โมงนี่
แม่นครับ
เราก็ใส่กลางเว็นได้ บ่เป็นหยัง
ใส่กลางเว้นก็ได้เนาะครับเนาะ เกิดแตงก็สิบ่มีปัญหาเนาะ
บ่เด้อครับ
บ่มีปัญหาเลย
นี่ล่ะหลังจาก มันเกิดจั่งซี้แล้วเราก็ให้น้ำให้ฮอร์โมน
ครับ
ฮอร์โมนก็3มื้อก็ฉีดเทื่อหนึ่ง
3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเด้อ
ครับผม
3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งพี่น้อง
แล้วแต่เราสิเอาฮอร์โมน
ครับ
อันใดที่เราว่ามันดีนั่นล่ะ
ครับผม นี่เด้อพี่น้อง อันใดดีๆ เจ้าของสวนเพิ่นก็บอกให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องรอบๆนี้มันเกิดดีอยู่
ครับครับ ครับ
เกิดดีทุกแถวอยู่
ครับครับเกิดดีทุกแถวเกิดงามครับพี่น้องเกิดงามอีหลี
ครับลางเทื่อมันก็เฮ็ดไอ้ซ่อม
ครับ
เพาะไว้ถ้าซ่อม
ครับ
ใส่ถาดไว้ถ้าซ่อมอันเที่ยวนี้มันบ่ได้ซ่อม
ครับเที่ยนี้ รับรองว่าผลผลิตได้ดีอีหลีพี่น้อง
บัดนี้
มีหยังแหน่ให้พี่น้องไปเบิ่งแหน่ นอกจากแตงแล้ว
แตงก็มีจั่งซี้ บัดนี้
พาแนะนำ FC
เราฉีดฮอร์โมนเรา
ครับ
ฉีดฮอร์โมนแล้วเราต้องเตรียมถังปุ๋ยเด้อบัดนี้
เตรียมถังปุ๋ย
ถ้าแตงเกิดส่ำนี้ล่ะ
ครับครับ
เกิดได้ใหญ่ส่ำนี้
เตรียมถังปุ๋ยแล้วเนาะพี่น้องเด้อ
เตรียมสิให้ปุ๋ยแล้ว
วันนี้ไปเตรียมให้ปุ๋ยพี่น้อง เตรียมให้ปุ๋ยแบบใด เดี๋ยวผม
คือสิ
เจ้าของเพิ่นสิพาไปพี่น้อง
ปล่อยมา
พาไปติดตามไปเด้อพี่น้องติดตามมา
ปล่อยมาพร้อมกันกับ
ครับ
น้ำ
ครับผมครับผม
ปุ๋ย
เดี๋ยวเพิ่นสิพาติดตามไปเรื่อยๆ สวนเพิ่นก็หลายพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง มีหยังแหน่
นี่เอาปลูกอันนี้ไว้
มีฮอดบักฮุ่งพี่น้อง
บักหุ่ง
หรือ
ปลูกไว้อยู่
คนไทยเขาเอิ้นว่ามะละกอเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมะละกอ ปลูกพอได้กินนี่แหละครับ
ปลูกพอได้กินพอได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ พอได้อยากพอได้กิน ใส่ถัง
อัน สิพามาเบิ่งถังปุ๋ย
พาเบิ่งถังปุ๋ยพี่น้องเด้อ
ที่สิปล่อยไปแปลง แตงนะครับ
ปล่อยใส่แปลงแตงพี่น้อง
บักหุ่ง
อันนี้บักฮุ่งพี่น้องใหญ่ๆพี่น้อง พอได้อยากได้ก็มาซื้อเอากับเพิ่นเด้อพี่น้อง
นี่ถังปุ๋ย ผมเฮ็ดไว้ที่
นี่เป็นถังปุ๋ยครับพี่น้อง
เป็นใส่ระบบโอ่ง สูบน้ำ
ใส่ระบบโอ่งพี่น้อง
สูบน้ำ
นี่ครับ
สูบน้ำขึ้นมา จากปั๊ม
นี่ครับ
เอารถ ปั๊มขึ้นมาเฮ็ดท่อส่ง
ครับ ท่อส่
มาใส่โอ่ง
งน้ำมาลงโอ่งเนาะครับเนาะ
ครับลงโอ่งนี่แล้วอันนี้เป็นของน้ำ
แม่น
เป็น
แม่นครับแม่นครับ
บัดนี้ ถังปุ๋ยที่ว่า
นี่ถัง นี่เด้อครับถังปุ๋ย
สิเอาไปใส่แตงที่เบิ่งมาว่าหั้นเนาะครับ
ครับครับ
นี่เอา ให้มันอยู่คู่กันกับน้ำกับปุ๋ย
ครับผมครับผม
ปุ๋ยกับน้ำ
อ้าววันนี้ที่จบถ่ายคลิปแล้วมีหยังฝาก
บัดนี้เรา
FC ทางบ้านเนี่ย ฝากแฟนคลับ FC ทางบ้านเนี่ย
ก็บ่มีหยังหลายครับว่า ก็เฮ็ดอาชีพแตงที่แหละครับก็
เป็นอาชีพเกษตรกรเด้อพี่น้อง
เฮา
เกี่ยวกับแตง
เฮ็ดอยู่ไร่นาทุ่งนาเฮานี่ล่ะ
ครับ อยู่ไร่นาทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ
สิให้ปุ๋ยก็คือเอาปุ๋ยมาใส่ในนี่
ครับแม่นครับ
แต่ผมสั่งกิโลไปเรื่อยๆคือให้ที่แรกโลหนึ่งจังซี่นะครับ
แม่นครับ ครับครับ
บัดนี้เขาก็ไปปล่อยลงมานี่แล้วกับน้ำ
ปล่อยลงมาตามสายเด้อพี่น้อง
เอาน้ำส่งไปน้ำท่อนี่
ส่งไปตามท่อนี่ครับ
ให้น้ำดัน
น้ำดันไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง
ครับที่ลงไปแปลงนะครับ
ครับครับ
อันนี้ผมก็เฮ็ดแล้วหั่นผมเตรียมแล้วครับ
สิจบคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้
คลิปนี้อย่าลืมพี่น้องแฟนคลับ FC ทางบ้าน
ติดตาม
อย่าลืมให้ติดตาม เขามาติดตามหลายๆเด้อครับพี่น้อง
อีกประเดี๋ยวอันครับอีกจักประมาณ20มื้อจังถ้ามาเบิ่งอีก
ครับอีกประมาณ20มื้อเด้อพี่น้อง
ครับ
จะมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอีก
คือสิได้ว่าแตงมันสิเป็นหน่วยลักษณะใดจังได
ครับครับครับ
ครับ
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำเด้อครับเด้อ
ชาวบ้านนี่แหละครับ
เป็นวิถีแบบบ้านๆล่ะพี่น้อง
บ่มีหลายดอก
ชีวิตบ้านๆนี่แหละครับเด้อ
ได้นี่แหละครับ
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผม